ย้อนวินาทีดีเจเพชรจ้ายกมือไหว้ขอโอกาสพ่อตาหลังเลิกนิวเคลียร์หรรษาต้องบอกเลยว่าหลายคนยังคงจำได้ดีสำหรับเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งดีเจเพชรจ้าเคยทำการง้อชุดใหญ่โดยการจ้างศิลปินอย่างกวางโนมอลมาร้องเพลงง้อพร้อมกับยกมือไหว้ขอโอกาสพ่อตาหลังเลิกนิวเคลียร์หรรษาไปครั้งหนึ่งเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นในโซเชียลที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้เมื่อก่อนหน้านี้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างพากันสงสัยเมื่อนิวเคลียร์หรรษาไม่ลงรูปคู่กับสามีดีเจเพชรจ้ามาพักใหญ่แล้วอีกทั้งก่อนหน้านี้สาวนิวเคลียร์ก็ได้โพสต์คำคมปริศนาชวนให้คิดจึงทำให้แฟนๆต่างเข้ามาแห่คอมเมนต์ถามว่าความรักของทั้งคู่นั้นยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ซึ่งล่าสุดสาวนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาโพสต์เปิดใจกับข่าวลือเป็นครั้งแรกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลและเวลาของมันเอาจริงนิวไม่ลงรูปกันมาตั้งแต่มกราละนิวกับพี่เพชรก็ไม่เคยพูดอะไรแต่พอนิวทำช่องที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนมีข่าวอีกละพร้อมทำเดือนนี้ก็ดันมีข่าวออกมาพอดีถามคนอื่นได้นิวปรึกษาเรื่องช่องกับพี่ในวงการหลายคนมากกลับบอกว่านิวสร้างกระแสนิวสร้างยังไงหรอไม่ได้พูดอะไรเลยใครจะพูดยังไงนิวไม่ว่าแต่อย่าบอกว่าอย่างหนึ่งว่านิวไม่มีทางเอาเรื่องความรู้สึกมาล้อเล่นมาสร้างกระแสให้ตัวเองแน่นอนส่วนช่องนิวเรื่องคำถามที่จะตอบ20คำถามเนี่ยทีมงานก็เป็นคนช่วยคิดเพราะใครๆก็ทำมาตอนเปิดช่องนิวก็เลยโพสต์ให้ถามเพราะคิดว่าน่าจะมีการตอบในสิ่งที่คนอยากรู้มากกว่าคิดคำถามเองคนที่ถามถึงเรื่องที่เป็นข่าวนิวก็ต้องตอบในรายการและนิวสร้างกระแสให้รายการตัวเองไปอีกใช่ไหมถือว่านิวได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เคยสร้างกระแสอะไรให้ตัวเองเลยจบข่าวส่วนเรื่องอื่นถ้าเราพร้อมจะพูดอะไรเดี๋ยวเราจะออกมาพูดเองนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง